สอนตัดต่อสโลว์สมูทสวยๆแบบนี้ทำได้ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวครับแอป CAPCUT ไปดูกันเลย
อย่างเจ๋งเลยครับ เราไปทำกันดีกว่า ไป
เข้ามาที่แอป CAPCUT ครับ เตรียมไฟล์วิดีโอ 1 ไฟล์นะฮะเป็นตัวเราเดินและหันกลับมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ไฟล์วิดีโอของคุณนะครับ เลื่อนไปตำแหน่งที่คุณหันมานะฮะกำหนด keyframe จุดที่ 1 ครับ เลื่อนไปหน้าสุดนะครับ และเลือกคำสั่งที่ชื่อว่าการปรับแก้นะครับ เลือกที่ความอิ่มสีนะครับ ปรับลดให้หมดแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะฮะกดกำหนดความเร็วนะฮะตั้งค่าเป็นเส้นโค้ง ดึงในลักษณะของกำหนดเองครับ ดึงในลักษณะเดียวกับผมเลยนะ ให้คุณเลื่อนไปหาจังหวะก่อนที่คุณจะหันนะฮะกำหนดเพิ่มจังหวะก่อน 1 จุด และดึงตัวหลอดด้านหลังลงมาแบบนี้ ประมาณนี้นะฮะกดที่คำว่า slow motion แบบลื่นไหลครับ เลือกเป็นแบบปรับคุณภาพนะครับ และติ๊กเครื่องหมายถูก ส่งออกได้เลยฮะ เพียงเท่านี้คุณก็ได้ไฟล์สวยๆแบบนี้ไปใช้เลยครับผม